สวัสดีค่ะ Hello everybody. Today our Thai lessons, we are going to learn about Thai common misspelling. Let's check it up how many words you can write it correctly. Let's go.
คำว่ามุกตลก ใช้กอไก่ ไม่ใช่ขอไข่ค่ะ เขียนภาษาไทยไม่ถูกแบบนี้ หมดเสน่ห์เลยนะคะ
ขออนุญาตสอนนะคะ เสน่ห์ เขียนแบบนี้ค่ะ
สอนคนอื่น แต่ตัวเองก็ยังเขียนผิด ขออนุญาตไม่มีสระอิค่ะ จำใส่ศีรษะไว้ด้วย
ศีรษะเขียนแบบนี้ค่ะ ไม่รู้จริงก็อย่าพิมพ์มั่วมั่ว
พิมพ์สะกดแบบนี้ครับ แต่ถ้าพิมพ์แบบนี้ระวังเป็นสก๊อยนะครับ
แล้วคุณต่างอะไรจากเขาล่ะครับ สก๊อยที่ถูกเขียนแบบนี้ครับ น่าอายจริงๆ
จะบอกบุญให้นะคะ น่าอาย สะกดแบบนี้ค่ะ วันหลังหัดไตร่ตรองก่อนนะคะ
ไตร่ตรองไม่ใช่ไต่ตองค่ะ สอนคนอื่นแต่สอนตัวเองไม่ได้ อัจฉริยะจริงๆ
อัจฉริยะที่เขียนคำว่าอัจฉริยะไม่ถูก มุกตลกป่ะครับเนี่ย
คำว่ามุกตลก ใช้กอไก่ ไม่ใช่ขอไข่ค่ะ เขียนภาษาไทยไม่ถูกแบบนี้ หมดเสน่ห์เลยนะคะ